สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ จะมาลองส่งคำขอเพื่อรับโอนเงิน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะ หรือใครก็ตามที่ต่างคนต่างมี Wise นะคะ ก็คือเขามีบัญชี Wise คุณเองก็มีบัญชี Wise นะคะทีนี้มาดูกันอันดับแรกนะคะ ทีนี้เวลามาที่หน้าแรกนะคะ ในส่วนของ payment ตรงนี้นะคะ ก็คือมาจากตรงนี้นะคะ คลิกมาแล้วคุณจะเห็นคำว่า payment request ตรงนี้ค่ะ ก็คือแบบส่งคำขอนั่นแหละนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกมาแล้วก็จะเห็นตรงนี้นะคะนี่แหละ แล้วเราก็มาคลิกตรงคำว่า new request นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วนะคะ ก็มาดูกันว่าเรา who ใครนะที่เราต้องการที่จะ request หรือว่าร้องขอให้เขาอะจ่ายเงินนะคะ ทีเนี้ยอันนี้คือเป็นกรณีที่เราต้องการจะ request คนที่ต่างคนต่างมี Wise ใช่ไหมคะ สมมติคนที่ 1 2 3 ก็เลือกสักคนหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้นะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ request payment ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของคนที่เราเลือกไปเมื่อกี้ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน ตรงนี้ค่ะก็เป็นทางเลือกค่ะ คุณอาจจะใส่โน้ตหรือว่าคำเตือนอะไรสักแบบนิดหน่อยก็พอค่ะ ให้พอรู้ว่าเรา request เพื่ออะไร เพราะอะไร จุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือ send request เวลากรอกข้อมูลเสร็จก็คือส่งคำขอ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะคะ ส่งคำขอเข้าไปทีนี้ค่ะ พอส่งคำขอคุณก็จะเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะ all sent คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะมีชื่อว่าตอนนี้เราได้ทำการ request หรือว่าร้องขอให้คุณคนนี้นะคะ แบบเหมือนจ่ายเงินอะหรือว่ารับรู้ว่าโอเคเราส่งคำขอเพื่อให้เขาจ่ายหรือโอนมานะคะ ก็สามารถคลิก view request คลิกดูได้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ พอคลิกดูแล้วก็จะเป็นจำนวนเงินข้อมูลของคนที่เรา request เข้าไปนะ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรแบบนี้ แล้วก็อาจจะมีจุดประสงค์หรือว่าโน้ตที่เราใส่ไว้นะคะ ก็จำนวนเงินนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีชื่อนะคะ มีโน้ต แล้วก็จะมีวันหมดอายุว่าก็คือนับตั้งแต่วันที่เรา request ไปใช่ไหมคะ เขาก็จะมีบอกว่าหมดอายุวันไหนเดือนไหนนะคะ แล้วก็นี้ก็สร้างวันไหนอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะสำหรับ request เนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ